สวัสดีครับเราติดเกมนะครับ วันนี้ป่วยเป็นไข้ครับ เอาสั้นๆแล้วกันเนาะก็คือมีเกมใหม่ที่เกม Merc Storia เข้ามาครับ เป็นเกมน่าเป็นเซิร์ฟอินเตอร์นะอันนี้ไม่ใช่เซิร์ฟไทย ก็เล่นเรื่องมาเรื่อยๆฮะใครจะ skip ก็ skip ใครจะอ่านก็อ่าน อันนี้มันมาเหมือนกับเปิดทัดได้ตัวละครนะ ก็คือกดปุ๊บก็จะได้แลครับ แต่แบบแจ่มมากขอบคุณครับ สวยงามมาก ชอบครับชอบ เอ้ย ภาพสวยทีเดียวเกมนี้ แลนะฮะ normal get โอ้โห normal อ้อโอ้ย เลือดอีกแล้วครับ แผลลึกซะด้วยครับแมวข่วนเอา โอเค ไม่เป็นไรครับต่อนะฮะ โอเค โอเคได้ตัวสวยมาก็ดีใจนะครับ แต่เหมือนต้องทำแผลก่อนแล้วมั้ยเนี่ย ยังไงต่อ โอเค กลับมาที่ tower นะ ขอเช็คที่ level guide information Battle point action point คืออะไรวะ เอ พี ไว้ทำ quest ครับ ทุกๆห้าทีได้หนึ่ง เอ พี บี พี เนี่ย เอาไว้ทำ guild battle ครับ อ๋อ ทุกๆ ตอนเที่ยงฮะ บี พี จะกลับมาเป็นร้อยเหมือนเดิม โอเคอะไรเนี่ย อันนี้คือ gem ก็คือถ้าซื้อเดี๋ยวเพชรคือกด purchase ได้ โอ้ยผมแป๊บนึงนะขอขอ save เป็นล้างแผลแป๊บนึงครับ ทำเจ็บเลยเนี่ย โอ้ย โอเคครับ เราจะ cast ไปทำแผลไปนะวันนี้ เจ็บอยู่เหมือนกัน อะไรเนี่ย เออใช้ เดี๋ยวนะ ใช้คอยทู ทำให้ทีมเราแข็งแกร่งขึ้นครับ โอ้ยโคตรแสบเลย โอ้ยแมวข่วนครับ เจ็บชิบเป๋ง นาต่อครับ Magic Fountain คืออะไรครับ เวลาใช้ Spring Water อ่ามี dialog box นี้เป็นเช็ค status ของคนอื่นได้นะครับ หรือเช็ค message อะไรที่ได้เหมือนกัน โอเค ถ้าเกิดอยากรู้ขึ้นก็ดู Game Help ครับ โอ้ย โดนเข้าไปเมื่อกี้ โอเคครับ เราจะไปตะลุยแล้วนะครับ ทำแผลหนึ่งฮะ เจ็บปวดอยู่ อืม อันนี้มันจะเป็น ไอ้ไม่รู้เล่นก่อนแล้วกัน ยังไงอะ คิดว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย แล้วยังไงเลย โอเคขอท้ายย้ำหนึ่งนะฮะ เป็นคลิปที่ดูเดือดมากครับทำแผลไปแคสไป แมวมาโดดไม่พ้นก็มาแก้เงินแสนอะ มัน เกาะแขนผมเต็มแรงเนี่ย โอเคต่อ เริ่มจากอะไรก่อนดี เมื่อกี้เราอินมาได้เพชรเนาะ อ่าดูข่าวแล้วกันนะ อัปเดต about ห้าอ้าว อ๋อเป็นข่าวแฟนเพจนะฮะแบ็คเลย New Companion อะไรเนี่ย Hero Contact Document เออภาพสวยดีอ่ะผมชอบนะ จะสองดาวเองอ่ะ สี่ห้าเพชรได้ Contact สิบอัน ไม่มีเพชรสักเม็ดโอเคข้ามไป นี่อะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวเราจะลึกกันไปนะวันนี้ก็ อันนี้อะไรฟาวเทน ไหนให้จิ้มเหรอ อ๋อ ก็คือมาได้ทุกสี่ชั่วโมง โอเค อ่ะจิ้มแล้วไม่ได้ โอเคที่สองนี้ก็ดีฮะ อะไรไม่รู้เก็บไปก่อน อันนี้คือของขวัญครับเริ่มเกมมาวันแรกได้เพชรหนึ่งเม็ด แล้วก็ได้อีกสามหมื่นเหรียญ เก็บครับภาพสวยดีนะผมชอบมากเลยโดยเฉพาะตัวที่ผมได้ไปเนี่ย Newbie Quest ครับอะไรเอ่ย โอเคให้ไปชนะหนึ่ง Adventure ครับได้เลย เอาไป quest แล้วครับ อ๋อมันจะโหลดตรงนี้แล้วรู้เครื่องช้า โอเคทายาละแสบอยู่เหมือนกัน Storyline เอ่อ to get material to you file attack get cover of frame วันนี้อันนี้แล้วกันง่ายๆเนี่ยฮะ normal เนาะ เอ พี มียี่สิบใช้ห้าก็พอ อันนี้ทีมผมครับ แล้วตัวเทพผมไปไหนแล้วเมื่อกี้อ่ามาแล้วนี่ เริ่มเลยครับ อ๋อสร้างคิวได้ต้องเวลยี่สิบนะครับ อ๋อให้จิ้ม ตัวอะไรไปเนี่ยน่ารักเชียว โอเคเราจะคุยกันที่หลังนะฮะไม่อยากตะลุยมาก โอเคครับ คือจะลุยอะตอนนี้อย่าเพิ่งคุยได้ไหม โอเคเริ่มแล้วมั้ง แท็บแล้วจะได้มอรัลเพิ่ม ก็คือเลือดเยอะแท็กเยอะแท็กสปีดเยอะแล้วก็เติมเลือดได้ด้วย เอส พี อ่าไปครับ อ่ามีห้าตัวเลย โอ้ตัวแทงอ่ะ อ๋อ เอส พี เอาไว้ปั๊มตรงนี้ อ๋อ อ๋อเว็บสองครับผม ตัวแทงไปเลย ใครเนี่ย เราเพิ่มได้ไหมอ่ะ อ๋อมอลยิ่งเยอะยิ่งเก่งหรือเปล่า นี่มอลสี่ละ โอ้สบายแล้วครับ เออภาพสวยดีนะ ชมเลยแหละ แล้วไงต่อ ไม่ได้มีปัญหาเนี่ย จบแล้วครับด่านที่หนึ่ง จบแล้วก็จิ้ม ได้เงินได้ เอ็ก พี ได้ไม้ ข้ามแล้วกันนะ อ๋อนี่บอกเทปแอปพอนที่มันเหมาะสม นะเราต้องทำอะไรต่อ normal ครับขออีกตาหนึ่ง ข้ามนะโอ้โหน่ารักอ่ะวิลเลตกับลิซซี่ ข้ามไปก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เวลามีน้อยใช้สอยให้อย่างประหยัดครับ ก็คือว่า เอช พี เด้งขึ้นมาเอามาเปิดมอลล์ครับตัวละครจะเก่งขึ้น Healing Power อ๋อถ้าเกิดกดตรงนี้จะ เอช พี จะขึ้นเร็วไวขึ้น จะเพิ่มระหว่างเพิ่มมอลล์หรือจะเพิ่มเมื่อเพิ่มร้อยตัวเองเก่งขึ้นจะมา เอช พี ตรงนี้ให้แบบ เอช พี เร็วขึ้นก็ตามจะได้ โอเค เลเวลสองนะครับ ไม่ได้มีปัญหานะครับ อ่า นี่คือตัวเรา healer ฮะ เรามามีตัวแปะผมมาด้วย สลับไม่ได้ฮะ สองร้อยห้าสิบ นี่เลย งงงอยู่ แต่ไม่เป็นไร นี่ มันจะเด้งเร็วขึ้นแล้วมั้งเนี่ย โอเค แจกครับแจกแจก เก่งทุกตัวพร้อมกันพร้อมหน้าพร้อมตา ตัวแทงนี้ขออวยนะฮะ มอลสามแล้วครับตอนนี้ น่าจะจบตรงนี้นะ ไม่น่าอะไรพิเศษ จบแล้วครับ เอ้ยผมว่าเกมนี้ที่ภาพสวยจริงอะแต่เรายังไม่ค่อยรู้ระบบกันอยู่ยังไงผมทำข้อมูลเอาไว้ทีนะครับ โอเคก็เป็นเกมเพลงง่ายๆนะเผื่อใครสนใจเล่นดู มีอีโมไม่ใช่หลุดออกมาด้วย ครับก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับดื้อๆเลย โอเค